ซุปเปอร์เพียว ขวดเดียวเอาอยู่ ครั้งแรกของโลกที่ผสานสองพลังในหนึ่งเดียว วัคซีนพืชและวิตามินพืช รวมกันเป็น ซุปเปอร์เพียวสองพลังในหนึ่งเดียว นำเข้าจากประเทศเนเธอร์แลนด์ ผสานคุณประโยชน์ ทั้งบำรุงและป้องกันโรค ครบจบทุกปัญหาพืช ลองเลย แล้วคุณจะพอใจในผลลัพธ์ที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน เพียงแค่ผสมกับน้ำ แล้วนำไปฉีดพ่นเป็นละอองฝอย ช่วยเพิ่มผลผลิต และลดต้นทุนได้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
แฟนเขานั่งดูทีวีเนาะไปเห็นตัวนี้แหละเพียวนี่แหละก็เลยผมจะเริ่มกรีดผมก็เอามาลองฉีดดูแต่ก่อนมันต้นมันมันเป็นเชื้อราเนาะ ต้นมันก็จะเริ่มเริ่มสะอาดเริ่มสวย ดูดูต้นนี้ที่มันตายเนี่ยนี่มันมันจะตายเลยมันหักกิ่งหักอะไรลงมาผมฉีดมันขึ้นคืนเลยฟื้นขึ้นมาดูสวยกว่าเขาอีกเพียวนี่แหละช่วยผมได้ได้ต้นยางได้อยู่ทุกวัน
อ๋อ
ถ้าไม่ได้เพียวเลยหมดเลย
โอ้
เพราะว่าเพียวมันมันช่วยให้ดิน ชุ่มดินดีแล้วก็ดินเย็นด้วยปุ๋ยนี่แต่ก่อนผมใส่สี่ห้าถุงนั่นพอผมได้เพียวมาผมใส่ทีละถุงผมใช้ตลอดครับแต่ผมไม่เคยใช้อย่างอื่นเลยใช้แต่เพียวอย่างเดียว
อืม
ซุปเปอร์เพียว ขวดเดียวเอาอยู่ โปรโมชั่น ช่วงแนะนำสินค้า ซื้อซุปเปอร์เพียว สอง ขวด ราคาปกติ สองพันสามร้อยแปดสิบ บาท พิเศษสุดๆ ลดเหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ท้าให้ลอง รับรองจะติดใจ สนใจโทร ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์สี่ เก้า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  หรือ ศูนย์แปดเจ็ด เจ็ดห้าสี่ เก้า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  ไลน์ แอดเกษตรเพียว